อย่าขาบมือเด้อ
อย่าขาบมือเด้อนะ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 
ขาบมือกันเนาะสัวปันกับแก่มันบ่ทันใจ
ระวังได้เขาไปนอนโรงพยาบาลคือพ่อใหญ่คุณเด้อ
บ่ทันใจเด้อ
ไปฉีดยาฆ่าเชื้อได้
พอ
กระดิ่งอ่ะ พุ่น
เหมือนแล้ว
นั่นควักเจ้าอยู่ไวๆอยู่นี่
เหมือนแล้ว
อือ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ มาดูตัวป่วนค่ะ โอ้ยปงเปงปงเปงปงเปง เจ้าพ่อลอยลอยชุด <laughs> มาแล้วค่ะ เจ้าพ่อลอยชุด มาแล้วมาแล้ว มิ่งแมวล่า มาแล้วครับแม่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ เร็ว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 มิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว บ่เห็นของกินบ่สวัสดีมามาคุณตา
อีหยัง
บ่เห็นของกินบ่สวัสดีแม่ เอฟ ซี เลยเอาสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้จังไดบัดนี้นอนลง นอนลงนอนลง
นอนลง นอน
นอนลงนอนลงนอนลงนอนนอน นอนก่อนจังสิได้กินหลายเร็วๆเจ้าพานอนเลยเจ้าพานอนเลยเจ้า
นอนลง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 นอน นอนลง นอนลง
หมุนลุนลุนเลยครับหมุนหมุนโอ้โหโอ้โหโอ้โหสิมาบดสิมา เจ็บของบนให้อีพอจังไดนี่ฮะ เอาลูบหัวพ่อใหญ่พริกเบิงลูบเบิง เออนั่น
นอนลงนอนลงนอนลง
นอนลงก่อนลูกนอนลง
นอนลงนอนลงนอนลง
นอนลงครับโอ
บ่บ่เอานอนลง้
ยเนาะ <laughs> นอนบ่ได้ครับนอนบ่ได้
นอน นอนลงนอน
<laughs> พุ่นน่ะ พ่อใหญ่พริกมีฮอต โอ้โหนมค่ะนม ขอบคุณนะครับแม่วรรณาครับพุ่นพุ่นพุ่น ของขวัญวันเกิดของผมมันนี่นมครับนม <laughs> สุดยอดเลยครับ ของแสบครับของแสบ ถ้าผมเห็นของจังสี่นะผมทำได้ครับ
สวัสดีครับ
นั่นเห็นบ่
นอนลงเนี่ยนอนลงนอนนอนนอนลง
อ่ะสุดยอดเลยนอนลงครับนอนลงนอนลงเออ อร่อยครับอร่อย คุณตากับป้อนกับป้อนถูกใจปันยังหุ่นเทละสามเทละสี่ ขวดหนึ่งก็บ่โดนดอกครับข้าวเดียว
อย่าขาบมือเด้อ
อย่าขาบมือเด้อนะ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 
ขาบมือกันเนาะสัวปันกับแก่มันบ่ทันใจ
ระวังได้เขาไปนอนโรงพยาบาลคือพ่อใหญ่คุณเด้อ
บ่ทันใจเด้อ
ไปฉีดยาฆ่าเชื้อได้ <laughs> ย่านบ่
เข้าแล้วล่ะ
เศร้าเฮ็ดหยัง
พอแล้ว
ผมบ่ทันเศร้าครับ เศร้าบ่ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพูน
ว่าใครนี่เราว่าใส่ปากหรอก
อืมบ่ต้องใส่ปากให้ดอก
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับ
เอาเก็บของมาเก็บมา
ขอบคุณแม่เล็กนะครับฝาก กระดิ่งขายไอติมมาให้มิ่ง <laughs> โอ้ยมิ่งเป็นผู้บ่าวขายไอติมนี่ กระดิ่ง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  ดังถึงอเมริกาเลยเนาะค่ะเนาะ
เออพอ
กระดิ่งอ่ะ พุ่น
เหมือนแล้ว
นั่นควักเจ้าอยู่ไวๆอยู่นี่
เหมือนแล้ว
เออ เฮ็ดหยัง
เหมือนแล้ว
เอา เอาครับอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะครับอ่ะอ่ะแม่ป้อนอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเออ ผู้บ่าวแหนมตุ่มเออ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนแหนมตุ่มครับแหนมตุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับเออเฮ้ย สุดยอดเลยครับอร่อยมากครับ แซ่บครับแซ่บ เอาเอา เอาแหนมตุ่มแหนมตุ่มครับก้อนโพมครับก้อนเออ เอาครับก้อนครับ ครับเออ <laughs> ครับก้อนครับอร่อยบ่แซ่บครับแซ่บ มาเด้อ พี่ดาวกินนมน้ำผมบ่นี่เห็นบ่นี่ นมครับนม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 อ่ะอ่ะอ่ะ พี่ดาวเอาเอา เอาครับผมเอาครับผมก่อน ครับผมครับผมเอา ครับผมก่อนวู้ว่าแม่นโอ้ยว่าแม่นโอ้ยเอาครับผมก่อน ครับผม ครับผมเออเอา โอ้ยตานี่เนาะมาใส่ติ่งดิ่งดีแท้ตานี่ เอาครับครับครับเอาครับครับครับ ครับเออ โอ้ย โอ้ยหนอ เอามาเอามา เอาหญ้ามาให้ผมกินแน่บัดนี้กินนมแล้วผมกินหญ้าครับพี่พ่อ ยอดหญ้าครับยอดหญ้า ยอดหญ้าครับยอดหญ้า เอาเอาให้กินก็ได้ เอาให้กินก็ได้ แหนมตุ้มแหนมตุ้ม ครับก่อนครับก่อน ครับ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 เอาเอออ่ะ นั่น โปงเปงครับโปงเปง <laughs> ผู้บ่าวแหนมตุ้มผู้บ่าวแหนมตุ้ม โอ้ยเดี๋ยวอยู่โฮมเย็นดีค่ะเย็นสบายดี เป็นไปได้ก็สิบ่ตัดออกจากเทีย ให้มีโฮมอยู่จังสี่ล่ะ โฮมหนามคล้องเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ย่ามหน่วยเพิ่นลน สุดยอดเลย กวดยาก ไปหาแม่แล้วไปหาแม่เฮ็ดหยัง อยากกินนมอยากกินนม ข้าวเต้าครับข้าวเต้า ผมจะเข้าเต้าครับ หุ่นแม่เพิ่น ปาดนมก็ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่บ่ยาวคือนมมันแม่อันแม่ตุลา <laughs> แม่ตุลานี่บายได้ศอกหนึ่ง ลูกสาวเพิ่นกับอันแหนมตุ่มคือกัน เตี้ย ป้อมป้อม แต่ว่าข้อนี่ หนังมา มาหย่อยอยู่น้ำข้อ น้ำขานี่ เป็นมัดกว่า พี่แหนมตุ้มเรานะคะ น้องตุลา สาวกับปุกออมสิน โอ้พี่มิ่ง ผู้บ่าวแหนมตุ่มเพิ่น เพิ่นสูงค่ะแต่ว่าสาวตุลานี่ เตี้ยยังได้กี่เดือนเจ็ดเดือน อ้วน ตุกปุกอยู่ แม่ แม่ ไปละครับ ไปละครับเอาหญ้าไปให้แม่กินน้ำ เอาเอาหยอดหญ้าไปให้แม่กินน้ำเอาครับแม่ครับ แม่ครับกินน้ำผมนะครับ เอาให้แม่กินน้ำเอาให้แม่กินน้ำ โอ้ โห อร่อยครับ ได้อยู่ที่ปลอดโปร่ง แล้วก็ ได้ที่ฆ่าเชื้อพร้อมค่ะ ตอนกลางคืนเอาเข้าบ้าน ตอนกลางวันก็เอาออกมาได้รับอากาศ บริสุทธิ์ มิ่งบอกว่าผมได้รับอากาศบริสุทธิ์ครับผมแข็งแรงครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เออน่ะ หันถ่ายใส่ลาบลายลาบลายเลยตุ้ยนุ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 ยพุ่น เต้าว่างเต้าว่าง <laughs> ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ฝากคลิป คลิปน่ารักน่ารักป่วนๆของมิ่งไว้เพียงแค่นี้นะคะ รอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ